สวัสดีจ้ะ เพชรเดี๋ยวเธอออกไปคุยงานกับฉันข้างนอกหน่อยนะ
ครับ ครับผม
คุณเพชรฉันมีโปรเจกต์ใหญ่ให้คุณทำถ้าคุณทำได้ฉันจะให้โบนัสบวกกับเลื่อนขั้นคุณอืม
ได้ครับหัวหน้าผมจะทำให้เต็มที่และออกมาดีที่สุดครับ
ฉันรอนะ คุณเพชร งานที่ฉันให้คุณทำมันไม่ใช่แบบนี้นี่ นี่คุณทำอะไรมาให้ฉันเนี่ยทำมาใหม่ไป
ขอโทษครับหัวหน้าผมจะกลับไปแก้มาใหม่ให้ครับ
ฉันอยากให้คุณจริงจังกับงานมากกว่านี้นะ ฉันอุตส่าห์มอบโปรเจกต์ใหญ่ให้คุณ ทำไมคุณทำได้แค่นี้เนี่ย
ผมจะทำให้เต็มที่ครับหัวหน้า
และอย่าทำให้ฉันผิดหวังอีกล่ะ
ครับผม คิดไม่ออกเลยเว้ย ทำไมโปรเจกต์นี้มันยากงี้วะ แม่ง ทำอะไรก็ไม่ถูกใส่ใจสักอย่าง
เอ้ยเพชรมึงไหวเปล่าวะสภาพมึงดูไม่ได้เลยวะ
ไม่ไหวเลยว่ะเพื่อนปวดหลังปวดคอหมดเลยช่วงนี้
ไปหาหมอไหมเนี่ยมึงลอง search ในเน็ตดูเลยเดี๋ยวนี้เขามีคลินิกอะช่วยเหลือแก้ปวดเมื่อยตั้งเยอะนะเว้ย
ได้เพื่อนเดี๋ยวรอเลิกงานก่อน
เอออย่าหักโหมมากนะเว้ย
สบายสบายเพื่อนชิว
สถานพยาบาลเนินสุขภาพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมขอสอบถามเรื่องอาการปวดของผมที่เป็นอยู่นะครับ
สามารถ walk in เข้ามาที่สถานพยาบาลเนินสุขภาพเพื่อให้คุณหมอตรวจสอบอาการปวดเบื้องต้นได้เลยนะคะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเรียนครับที่มาติดต่อเรื่องอาการปวดเมื่อวานครับ
อ๋อคุณเพชรนะครับเดี๋ยวรบกวนคุณเพชรกรอกประวัติให้ผมหน่อยครับ เดี๋ยวให้เป็นประวัตินะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ครับผม
ผมสวัสดีครับคุณเพชร
สวัสดีครับ
เอ่อวันนี้คุณเพชรมีอะไรมาปรึกษาคุณหมอครับผม
มีอาการปวดคอครับปวดบ่าแล้วก็ปวดหลัง
เป็นมานานเท่าไหร่แล้วครับ
เป็นมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับผม
อืมแล้วก่อนหน้านี้คุณเพชรทำงานทำอะไรครับผมครับผม
ผมก็ทำงานออฟฟิศเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่แต่หน้าจอคอมประมาณสิบชั่วโมงได้ครับต่อวัน
อืมครับผมงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจเช็คเช็คดูอาการหน่อยนะครับ
ได้ครับ
คุณเพชรปวดข้างไหนมากกว่ากันครับ
ปวดข้างขวาครับผม
เดี๋ยวรบกวนคุณเพชรก้มหน้าหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับมีอาการตึงอะไรไหมครับ
มีตึงตรงช่วงคอครับผม
ช่วงคอนะครับเดี๋ยวรบกวนเงยหน้ามองเพดานครับ มีปวดมีตึงอะไรไหมครับ
มีตรงช่วงคอนะครับด้านหน้า
โอเคครับ ผมจากที่หมอได้ตรวจอาการคุณเพชรนะครับอาการของคุณเพชรน่าจะมาจากเป็นอาการกลุ่มอาการออฟฟิศซินโดรมครับผมก็ครับเดี๋ยวหมอจะทำการรักษาด้วยการปรับนวดแล้วก็ประคบสมุนไพรนะครับเดี๋ยวเชิญคุณเพชรเปลี่ยนชุดที่ห้องเปลี่ยนชุดได้เลยครับ
โอเคครับ
เอ้ยเพชรมึงเป็นไงบ้างวะเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
อาการดีขึ้นมากแล้วเพื่อนที่มึงแนะนำมาดีมาก
อืม สดใสขึ้นเยอะเลยเนี่ยไป
ไปทำงานต่อ